น้องวันนี้อยู่ตลาดโต้รุ่งนครพนมครับ มาฮอดนครขอเว้าภาษานครจักหน่อยครับ ปกติเราเว้าภาษาผู้ไทยครับ เว้าลาวพร้อมแต่ว่ามื้อนี้ ขอเว้าภาษานครครับมาฮอดนคร อันนี้คือกุดจี่ครับ กุดจี่คือผมไม่เห็นนานแล้วครับตอนนี้ เนื่องจากว่า มันเป็นควายเหล็กไปหมดแล้วครับส่วนใหญ่
ไปถ่ายทำเลยที่บ้านไผ่ล้อมควาย้
โอ บ้านไผ่ล้อมเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห
ไผ่ล้อมซิตี้ค่ะ
ไผ่ล้อมที่ไปทางสะพานไหมครับ
ค่ะ
โอ้บ้านไผ่ล้อมพี่น้องเอ้ย อันนี้มาพ้อกุดจี่ครับตัวบ่เป็นแล้วอันนี้เพิ่นคั่วมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับกุดจี่ ถ้าอยากได้กุดจี่นี่แม่ค้าบอกว่าให้ไปตามหาที่บ้านไผ่ล้อม แถวสะพานมิตรภาพ โอ้มันย่างข้ามสะพานไปบ่ได้มันก็เลยอยู่นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ครับกุดจี่
ควายก็เยอะ
โอ้โหไม่เจอนานแล้ว โอ้ครับ
ค่ะ
ไปเฮ็ดจังใดเอาครับนี่ครับ
อันแรกการใช้ไฟไว้ก่อนค่ะ
ครับ ใช้ไฟไว้บ่
ค่ะมันมาต่อไฟกับรู้สึกว่ามันสิลงก็เลยไปเอากองมัน
อ๋อ
กองที่ควายที่มันมูนออกมาแล้วค่ะนะ
อ๋อ
เขาเอาแล้วเขาก็ไป
เอาใส่คู่น้ำบ่
ใส่คู่แล้วเขาไปห่อนอยู่ในน้ำ
อ๋อไปห่อนเนาะ อันนี้ประมาณจักมือครับ
เอาเมื่อคืนนี่ค่ะเอาเมื่อคืนนี่ค่ะ
สมมุติควายขี่ออกมาแหละ
ก็ขี่เมื่อวานนี่เขาก็ไปเอากลางคืนเลย
โอ
ค่ะมันเพิ่งลงเมื่อคืนนี้ค่ะ
้ แมงเนี่ยมันสิมาจากไสนอ
ก็บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้กันเนาะ นี่ครับกุดจี่ครับ กุดจี่ขายข้างๆทุเรียนบ้านเราเนี่ยครับอีอันนี้มักมี่พี่น้องเอ้ยยังบอกทุเรียนมันแพงกับบ่ซื้อแล้วทุเรียนก็ซื้อบักมี่นี่ละกิน กุดจี่พี่น้องเอ้ยนี่คือกุดจี่ นี่มาเจอที่นครพนมพี่น้องเอ๋ยยังมีให้ชมนะครับ มีฮอตแมงขี้กิ้งครับ แมงกลมๆเนาะ ตัวใหญ่ๆนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ๋ยตลาดโต้รุ่งมีทุกอย่างทุกแนวครับพี่น้อง เนี่ยโต้รุ่งนครพนม นอกจากสิมี แมงกุดจี่แล้วนะครับก็มี มักคิดบักพริกบักเพชรนะครับมีเบิดทุกหมากบักหุ่งหมากมะละกอ นะครับขายเบิดทุกอย่างทุกแนว นี่ครับเป็นบรรยากาศ ยามแลง แต่ว่าคนกะผู้คนกะ เบาบางเนาะ เนื่องจากว่า เจอโรค ตำปอดนี่แหละเนาะพี่น้องนี่แหละ EP นี้ก็ขอบคุณแม่ค้าหลายๆครับ เห็นกุดจี่ก็เลย ลงมาตามหาให้พี่น้องทาง YouTube เบิ่ง สุดยอดแล้วครับต้องตามหาที่บ้านไผ่ล้อมเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ